มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภูเก็ตปิดโรงพยาบาลสนาม หลังรักษาคนติดโควิด 2 รายสุดท้าย หายดีแล้วค่ะ ภูเก็ตนะคะมีแววดีหลังปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 หลังจากรับรักษาคนติดโควิดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปรบมือให้กำลังใจผู้ป่วย 2 รายสุดท้ายหายดี พาตัวขึ้นรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังเจ้าหน้าที่นะคะได้รักษาตัวผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 2 รายสุดท้ายเสร็จสิ้น และได้พาตัวออกจากโรงพยาบาลสนาม เดินทางกลับที่พักแล้วค่ะ ทางนี้นะคะ โรงพยาบาลสนามดังกล่าวได้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่ระดับสีเขียวจนถึงสีเหลืองนะคะ โดยถ้าผู้ป่วยอยู่ในระดับสีแดงคืออาการหนักจะถูกส่งไปรักษาตัวที่อื่น ซึ่งการปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็แสดงถึงสถานการณ์ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดดีขึ้นมากค่ะ ทางนี้นะคะ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ได้อำนวยความสะดวกรับตัวผู้ป่วยจากเทศบาลตำบลต่างๆ ในจังหวัดนะคะมาทำการรักษา โดยได้ทำการดูแลจนมีอาการหายดีแล้ว จึงส่งกลับที่พัก การปิดโรงพยาบาลสนามครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ได้ตั้งแถวปรบมือให้กำลังใจผู้ป่วยโควิด ก่อนจะถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกกับภารกิจครั้งนี้ค่ะ ภูเก็ตปิดโรงพยาบาลสนามนะคะ หลังรักษาคนติดโควิด 2 รายสุดท้าย หายดีแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ